สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของการออกแบบตัวควบคุม แต่ครั้งนี้จะเป็นด้วยวิธีการตอบสนองเชิงความถี่ ก่อนหน้านี้เราใช้วิธีของแบบการวาดโลกัสของรากเนาะ เราครั้งนี้จะใช้วิธีตอบสนองเชิงความถี่กัน โดยอย่างแรกก็คือใช้ตัวชดเชยแบบล้ำหน้า Phase Lead Compensation หรือตัวชดเชยแบบล้ำหน้า สมการ GCS ก็เป็นสมการเดิมก็คือ K S บวก 0 S บวก P ก็คือ pole K คืออัตราขยายเกณฑ์ จากสมการนี้เราต้องออกแบบหาอัตราขยาย K 0 แล้วก็ pole โดยตัวชดเชยแบบล้ำหน้า มันจะทำให้ผลของมันก็คือจะทำให้มุมเฟสยกขึ้นหรือมีค่าเพิ่มมากขึ้นจากแผนภาพโบเด้ทีนี้เราจะหายังไงว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลง โดยพอเราปรับปรุงแล้วเราต้องดูว่า GM กับ PM เป็นยังไง โดยการปรับปรุงก็คือเราต้องให้ GM มีค่าเป็นบวกและ PM มีค่าเป็นบวก GM PM คืออะไร เราไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่า GM หรือส่วนเผื่ออัตราขยาย ที่จริงเราไม่ต้องสนใจนิยามมันก็ได้ แต่เราจะไปสนใจตรงการหาว่า PM กับ GM จากแผนภาพโบดี้เป็นยังไง ส่วน PM เป็นส่วนเผื่อมุมเฟสเนาะ วิธีการหา GM กับ PM อย่างแรกเรามาหา GM กันก่อน GM เราจะเริ่มวาดตรงกราฟขนาดกราฟมุมเฟส เริ่มที่เราไปที่ลบ180ของกราฟมุมเฟส แล้วลากไปให้ชนกับเส้นกราฟแบบนี้ พอชนเสร็จแล้วลากขึ้นไปปึ๊บตรงนี้ แล้วลากขึ้นไปชนกับแผนกับเส้นภาพขนาดของขนาดกราฟขนาด พอชนปุ๊บก็ลากไปที่แกน y ปุ๊บจะได้ค่าออกมาค่าหนึ่งเรียกว่าค่าลบ x คือตรงนี้มันเป็นติดลบใช่ไหมค่าเป็นลบ x เราจะได้ค่า PM เท่ากับค่า GM เท่ากับ 0ลบลบ x คือมันจะออกมีค่าเป็นบวกนั่นเอง ทีนี้ถ้าเผื่อเราลากที่ 180 เราลากมาสมมติมันไม่ตัดกับ เส้นแผนภาพเส้นมุมเนี่ย แล้ว GM เป็นเท่าไหร่ล่ะ GM ถ้าเผื่อมันไม่ตัด GM จะเป็น infinity ก็คือไม่ต้องสนใจมันเลย ทีนี้ได้ GM แล้ว PM หายังไง PM เราจะไปเริ่มที่ 0.0 ของแผนภาพขนาด เริ่มลากมาตัดเส้นปุ๊บ ตัดเส้นกราฟ แล้วลากลงมาไปที่ กราฟของมุมเฟส จุดตัดตรงนี้ก็จะลากเข้าหาแกน y อย่างนี้ เราจะได้ค่าค่าหนึ่ง คือค่าลบ y องศา ค่า PM จะมีค่าเท่ากับ ลบ y ใช่ไหมได้ค่าลบ y เอามาลบลบกับ 180 องศา เราจะได้ค่า PM ออกมา ค่า GM ก็คือลบลบ x ค่า PM ก็คือลบ y ลบลบ 180 องศา อันนี้คือวิธีหา ทีนี้กลับมาดู ตัวชดเชยแบบล้ำหน้าของเรา การชดเชยแบบล้ำหน้าก็คือ ค่า PM ที่มีอยู่มันไม่พอ ไม่เพียงพอต่อความต้องการของเรา ดังนั้นเราก็ต้องเพิ่มมันใช่ไหมล่ะ เพิ่ม PM โดยเนี่ยแหละ เราต้องใช้ตัวชดเชย ในการเพิ่มขึ้น ในการยกมุมเฟส ยกมุมเฟส ให้มากขึ้น เราจะได้ PM มากขึ้น เดี๋ยวเราจะไปดูว่า PM มากขึ้นแล้วมันจะทำยังไงต่อระบบของเรา นี่อันนี้ก็คือรู้ว่ามันทำงานยังไง ทีนี้ขั้นตอนการออกแบบ ขั้นตอนแรก เราต้องตรวจสอบก่อนว่าก่อนชดเชยว่า PM uncomposed ก็คือ PM ก่อนชดเชย น้อยกว่า PM compose compen ไม่ใช่ compose สิ uncompensation ก็คือก่อนชดเชย compensation คือชดเชยแล้ว ว่าก่อนเนี้ย น้อยกว่า หลังชดเชยไหม เพราะว่าถ้าเผื่อมันเท่ากับหรือมากกว่า เราก็ไม่จำเป็นต้องชดเชยมันแล้วใช่ไหมล่ะ ก็คือต้องไปออกแบบตัวชดเชย ทีนี้ขั้นตอนแรก ต่อไปขั้นตอนที่ 2 คำนวณหา Phi max Phi max ก็เกิดจาก PM ที่ชดเชยแล้ว ลบกับ PM ที่ก่อนชดเชย แล้วมาคำนวณหามุมอัลฟา อัลฟาจะเท่ากับ 1 บวกไซน์ phi max หารด้วย 1 ลบไซน์ phi max ขั้นตอนที่ 4 คำนวณค่า 10 log อัลฟาที่มีหน่วยเป็นเดซิเบล และดูกราฟ โบเดของระบบก่อนชดเชยว่าค่า 10 log อัลฟาเนี่ยมันอยู่ที่ความถี่ที่เท่าไหร่ โอเมก้าเท่าไหร่ ก็คือให้อ่านค่าความถี่นั้นและกำหนดให้ค่าโอเมก้าตรงนั้นเท่ากับโอเมก้า m อย่างเช่น กราฟของเราใช่ไหมเป็นอย่างนี้ สมมุติเป็นอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ ไอค่าที่ลบ10 log อัลฟาสมมติให้อยู่ตรงนี้หน่วยเดซิเบลเราก็จะลากกราฟ เปลี่ยนกราฟกราฟไม่สวย แบบนี้กัน เราก็จะลาก พอหาได้อยู่ตรงไหนปุ๊บเราก็จะลากมาตัดเส้นกราฟแล้วลากลงมาตรงนี้จะเป็นโอเมก้า m ของเรา นี่ เราจะอ่านตรงนี้เป็นค่าโอเมก้า m จากนั้นให้คำนวณ p และ z pole หรือ zero ของตัวควบคุม โดย p จะเท่ากับโอเมก้า m root อัลฟาและ z จะเท่ากับ p ส่วนด้วยอัลฟานี่ จากนั้นปรับอัตราขยายเพื่อลดทอนก็คือใช้สูตรนี้หาค่า k นั่นเอง p ส่วน z pole ส่วน zero แล้วก็พอหลังจากนั้นเราต้องตรวจสอบเสมอว่า ได้ค่า PM ตามต้องการหรือไม่ เสร็จแล้ว 7 ขั้นตอน ถ้าเผื่อออกอาจารย์จะให้ขั้นตอนมา นิดนึง ลืมไปเลย ตรงขั้นตอนที่ 2 ตอนที่เราวาดกราฟใช่ไหม ค่า PM ก่อนหรือหลังชดเชยเนี่ย ตอนเราวาดกราฟมันจะมีค่า error อยู่ ให้เราบวกค่า error ประมาณ 5 องศา เพราะมันก็บวกเพิ่มขึ้นไป 5 องศา ในข้อสอบก็ให้บวกไป 5 องศาเหมือนกันนะ มันคือค่า error จากการวาดกราฟเนี่ยก็เพิ่มไป มาดูตัวอย่างเลยดีกว่า พิจารณาระบบควบคุม GHS เนาะ ตามฟังก์ชันนี้ ตามสมการนี้ จงออกแบบตัวชดเชย แบบล้ำหน้าเพื่อให้ระบบภายหลังชดเชยมีค่า PM 50 องศา โจทย์กำหนดมาให้ PM เท่ากับ 50 องศา ดังนั้นเราลองวาดแผนภาพกันดู จากแผนภาพ อันนี้เป็น GCS ก็คือตัวชดเชยของเรา แล้วก็ plant ตัว plant ของเรา อันนี้คือ output โดย GHS ของเราจะมีค่าเท่ากับ 1s บวก 1 ที่จริง GHS ตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจก็ได้ว่ามันจะเป็นอะไร เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการคิดก็คือตรงนี้ คือ GHS uncomposed คือก่อนชดเชยโดยใช้สมการตัวเต็มของเรา คือสมการที่โจทย์กำหนดมานั่นเอง s บวก 1 นี่เราต้องการใช้สมการนี้มากกว่า แล้วก็สมการนี้ไปวาดแผนภาพโบเดเพราะเป็นขั้นตอนแรกใช่ไหมล่ะ ขั้นตอนแรกคือตรวจสอบระบบก่อนชดเชยว่า PM ก่อนชดเชยน้อยกว่า PM หลังชดเชยหรือไม่ PM ที่ต้องการไม่ใช่หลังสิ PM ที่ต้องการหรือไม่ ก็คือโจทย์ต้องการให้ PM เท่ากับ 50 องศา เราไปดูซิว่าตอนนี้ก่อนชดเชยเนี่ย PM ของเราเป็นเท่าไหร่ เราก็ต้องไปวาดกราฟ วาดแผนภาพโบเดโดยนี่วาดมาให้แล้ว โดยค่าต่างๆก็คือตามนี้ วิธีหาถ้าเรายังจำกันได้ บทแรกๆเลยที่เราเรียน ก็ตามนี้ วิธีหาก็เหมือนเดิม นี่เนาะไปแล้วเราก็เอามาวาดแผนภาพอย่างนี้ ทีนี้เราก็มาหา PM กันว่า PM ก่อนชดเชยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ วิธีหา PM เราจะเริ่มลากมาตั้งแต่ที่เท่าไหร่นะ 0 ของขนาดแผนภาพขนาดปึ๊บเริ่มต้นที่ 0 ลากมาชนกราฟ แล้วก็ลากลงมาปึ๊บนี่ประมาณเท่าไหร่ อ่านค่าตรงนี้ปึ๊บประมาณ 106 เราต้องการค่าตรงนี้ใช่ไหมลบ y โอ้สีแดงเหมือนกันอีกลบ y ตรงนี้ ดังนั้น PM เท่ากับลบ y ลบลบ180 องศาใช่ไหม มันตกขอบแฮะ อ่ะ นี่ พอลากจุดตรงตัด พอลากลงมาตรงนี้ ก็ไปหาแกน y จะได้ลบ y ออกมา PM ก็จะเท่ากับ ลบ y ลบ 180 ก็อ่านจากกราฟมาว่าลบ y เท่ากับเท่าไหร่ เราได้ลบ y เท่ากับ ประมาณ 164 164 ลบ 164 ลบกับลบ 180 ก็ประมาณเท่ากับ 16 องศา ได้ PM 60 องศา แต่ที่โจทย์ต้องการก็คือ 50 องศาแสดงว่า ต้องเอาไปชดเชย มันน้อยกว่า PM ที่เราต้องการใช่ไหม แถมให้ GM แผนภาพนี้ GM มันเท่าไหร่ ก็คือลากแต่ 180 ใช่ไหม อ้าว ไม่ตัดเส้นไหน ไม่ตัดกราฟเลย แสดงว่า อ้าว ไม่ตรงเลยสักทีนะ ปึ๊บ PM ไม่ใช่ดิ GM เป็น infinity อ่ะ แค่นี้แหละ ได้ PM มาละ เท่ากับ 16 องศา ก่อนชดเชย 16 องศา เราก็ไปทำขั้นตอนที่ 2 กัน ขั้นตอนที่ 2 เขาบอกว่าหาค่า Vmax เดี๋ยวเขียนให้ก่อนว่าขั้นตอนที่ 1 ใช่ไหม PM uncom เท่ากับ 16 องศาน้อยกว่า PM compensation ดังนั้นขั้นตอนที่ 2 ก็คือหา Vmax Vmax หาได้จาก PM com ก็คือ 50 ลบกับ PM uncom 16 องศา แล้วบวกค่า error ไป 5 องศา จะเท่ากับ 39 องศา หรือประมาณ 40 องศาแล้วกัน ต่อไปข้อที่ 3 ขั้นตอนที่ 3 หาคำนวณอัลฟา อัลฟาเท่ากับ 1 บวกไซน์ Vmax ส่วนด้วย 1 ลบไซน์ Vmax ก็แทนค่าออกมาก็จะเท่ากับ 4.6 Vmax ของเราก็คือ 40 องศา นี่ ขั้นตอนที่ 4 เขียนตรงนี้แล้วกัน ขั้นตอนที่ 4 คำนวณหาค่าลบ log อัลฟาก็คือลบ 10 log อัลฟา ก็คือเท่ากับ -10 ล็อก 4.6 ก็จะเท่ากับ -6.63 หน่วยเป็นเดซิเบล ทีนี้เราไปหา อัลฟา หา โอเมก้า m จากกราฟ ที่บอกไป ไปดูกราฟกัน หาโอเมก้า m จากกราฟเมื่อกี้เราได้ -6.63 เดซิเบลอยู่ตรงไหน -6 -6 ตรงนี้ ประมาณนี้กึ่งกลางนี้ สีชมพูแล้วกัน -6.63 ประมาณนี้ ก็ลากไปตัดแกะตัดกราฟ ปึ๊บ แล้วก็ ลากขึ้นไปหาอ่านค่า โอเมก้า m ปึ๊บ นี่ค่าโอเมก้า m ก็จะอ่านจากกราฟได้โอเมก้า m จะมีค่าเท่ากับประมาณ 6.8 เรเดียน วินาทีต่อวินาที นี่เราได้ค่าโอเมก้า m แล้ว นี่ลากมาลากมา อันนี้ ปึ๊บลากออกมา นี่จะได้รู้ว่าวิธีลากเป็นไง ได้โอเมก้า m แล้ว โอเมก้า m เท่ากับ 6.8 เรเดียนต่อวินาที ขั้นตอนที่ 4 เรียบร้อย ต่อไปขั้นตอนที่ 5 ให้หา P และ Z โดย P เท่ากับโอเมก้า m root อัลฟา เท่ากับ 6.8 root 4.6 เท่ากับ 14.59 และ Z เท่ากับ P ส่วนอัลฟา 14.59 ส่วนด้วย 4.6 เท่ากับ 3.17 นี่ก็ได้ตำแหน่ง pole กับ zero และขั้นตอนที่ 6 หาอัตราขยาย k ส่วน z หาอัตราขยาย k เท่ากับ p ส่วน z 14.59 ส่วนด้วย 3.17 ที่เราหามาเมื่อกี้ เท่ากับ 4.6 นี่อัตราขยาย k ดังนั้น KC ฟังก์ชันชดเชย KCS ก็คือตัวชดเชยของเรา K ไม่ใช่ KC GC GCS คือฟังก์ชันชดเชยของเรา ก็คือ K S บวก 0 ส่วนด้วย S บวก O ใช่ไหมสมการนี้ แทนค่าเราได้อะไรบ้างล่ะ นี่ 4.6 S บวก Z S บวก 14.59 เรียบร้อยได้ ฟังก์ชันตัวชดเชยของเราแล้ว นี่ แต่ทีนี้ยังเหลือขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่ 7 คือการตรวจสอบ ใช่ไหม เราต้องเอาฟังก์ชัน GHS ที่ compose แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ compose พูดตลอดเลย compensation ก็คือเอาตัวชดเชย 4.6 s บวก 3.17 ส่วนด้วย s 10 บวก 14.59 คูณกับอันฟังก์ชัน plant อันเก่าของเราคือ 20 s บวก 2 s กำลัง2บวก 2s บวก 4 s บวก 1 นี่ ก็คือตัวชดเชยใช่ไหม GC อันนี้คือฟังก์ชัน plant ปกติ ก็คือใส่ตัวชดเชยเข้ามา เราก็ต้องเอาก้อนนี้ไปวาดแผนภาพโบเดหลังชดเชย เราก็มาหาขนาดกัน แต่เราจะไม่ทำทั้งหมด เพราะว่าเราทำแค่นี้ก็พอ นี่เอาตัวชดเชยมาทำก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวจะเห็นว่าทำไม มา เราจะเอา G C S มาโดยการแทน S เท่ากับ J omega 4.6 3.17 บวก J omega ส่วนด้วย 14.59 บวก J omega นี่ ดังนั้นขนาด GC จะเท่ากับ 20 ล็อก 4.6 บวกกับ 10 เลยนะ 10 ล็อก 3.17 กำลัง2บวกโอเมก้ากำลัง2ตัวหารคือลบ 10 ล็อก 14.59 บวกโอเมก้ากำลังสองลืมกำลังสองทีนี้ถ้าเผื่อเราคิดก้อนหลังด้วยใช่ไหมเราก็เป็นการบวก ข้างบนข้างล่าง ก็คือไออันเก่าแผนภาพอันเก่าที่เรา ได้ทำไปก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้คือฟังก์ชันอันเก่า ที่ยังไม่ได้ชดเชยก็คือเหมือนเป็นการเอาไอเนี้ยบวกขึ้นบวกเพิ่มบวกค่ากราฟอันเก่า เราก็จะมีตารางบวก ที่เราเอาไว้บวกเพิ่มค่าเก่ามา และมุมฟรีเท่ากับข้างบน0องศา บวก arctan ใช่ไหม จินตภาพส่วนจริง ลบกับพอเป็นหาร arctan โอเมก้าส่วน 14.59 เหมือนเดิมและบวกของเก่าใช่ไหมเป็นการบวกของเก่า นี่ทีนี้เราก็จะเอามาใส่ตารางนี้ เพื่อที่จะเหมือนเป็นการยกกราฟเป็นการบวกค่าเก่าค่าใหม่ โดยค่าพวกนี้ก็คือเราได้จากการวาดแผนภาพโบเด้ ก่อนชดเชย ดังนั้นเรามาหาขนาด GC กันก่อนขนาด GC กดเครื่องเลขแค่นี้ นี่ เราก็จะได้ขนาด GC ได้เท่ากับลบ 0.0006 นี้กดให้แล้ว 61 0.25 0.55 0.93 1.37 2.34 3.82 5.93 และ 7.53 อันนี้ก่อนและอันนี้คือตัวชดเชยดังนั้นหลังชดเชย ค่าขนาดของเรา GH compensation ก็เอามาบวกกัน บวกเท่ากับ นี่ 19.98 19.76 19.37 19.15 18.7 17.39 13.0 7.37 1.61 และลบ 2.12 และในทำนองเดียวกันทำกับมุมด้วย มุมของตัวชดเชยก็คือก้อนหน้านี้ นี่ก้อนตรงนี้ ก็กดตามโอเมก้าข้างบน เราก็จะได้มุม 1.41 5.62 11.00 3 16.03 20.52 24.44 30.59 36.27 39.8 และ 39.65 ก็เอาก่อนชดเชยกับตัวชดเชยมาบวกกันก็จะได้หลังชดเชย ลบ 4.31 ลบ 16.64 ลบ 31.29 ลบ 46.35 ลบ 64.59 ลบ 84.0 ลบ 111.41 ลบ 124.73 ลบ 130.2 ลบ 133.35 ทีนี้เราก็จะเอา ตรงนี้แหละ ไปวาดแผนภาพโบเดอันใหม่ นี่ หลังชดเชย ก็ไปวาด นี่กราฟอันเก่าของเรา ทีนี้นี่วาดมาให้แล้ว ปิ้ง <laughs> สีน้ำเงินจะเป็นที่ compensation แล้วก็คือชดเชยแล้ว นี่ ทีนี้เราก็พอเราวาดแผนภาพชดเชยได้แล้ว แผนภาพโบเดที่ชดเชยได้แล้ว ก็ต้องมาตรวจสอบว่าค่า PM นั้นมันใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการหรือไม่ กับโจทย์กำหนดหรือไม่ เราก็ต้องมาเริ่มที่เหมือนเดิมคือที่ 0 ใช่ไหมของกราฟขนาด เริ่มที่ 0 เหมือนกัน นี่เราจะลากที่ 0 ของกราฟขนาดใช่ไหมปึ๊บมาตัดเส้น มาตัดกราฟที่ชดเชยแล้ว ตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ลากลงมา ตัดกับกราฟมุมที่ชดเชยแล้ว แล้วก็ลากไปตัดแกน y นี่ ตรงนี้ค่าลบ y ประมาณลบ132 ประมาณเนาะ ดังนั้น PM อันใหม่ compensation เท่ากับลบ132ลบลบ180 เท่ากับประมาณ 48 องศา นี่ได้แล้วก็มีความใกล้เคียงกับที่โจทย์ต้องการ ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณใครได้ 50 ก็โห ตรงมาก แล้วก็ประมาณ 51 52 ก็ยังโอเค ก็เท่านี้สำหรับวิธีชดเชยแบบ ล้ำหน้า โดยวิธีการตอบสนองเชิงความถี่ เราจะเห็นว่านี่กราฟยกขึ้นมาจริงๆ กราฟมุมเฟสยกขึ้นมา ทำให้จุดตัดแกน y มัน น้อยลง มุมองศาก็เพิ่มขึ้นตามนี้